เจอรถหรูหมื่นล้านมาจอดหน้าบ้านโดยไม่รู้ว่ามาจากไหน และในบ้าน มีชายแปลกหน้ากำลังยืนรอพร้อมเอกสารประหลาดที่คุณไม่ควรเซ็น ทุกเสียงทุกเงาและทุกลมหายใจจะพาคุณไปสู่ความลับที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้อีก อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบ มันจะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว เพิ่งถึงบ้านเมื่อ 30 นาทีที่แล้ว สามีถอดรองเท้าวางกระเป๋าอย่างเหนื่อยล้า อากาศภายในบ้านเย็นสบายแต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างประหลาด เขาเดินไปที่หน้าต่างเงียบสงัดทั้งซอย ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์แผ่วต่ำดังใกล้เข้ามา ไฟหน้าสีขาวสว่างวาบสาดเข้ามาในห้องนั่งเล่น สามีรีบหรี่ตาลงมองลอดผ้าม่าน รถคันนั้นไม่ใช่รถธรรมดา เป็นรถสปอร์ตหรูหราสีดำเงาวับทะเบียนป้ายขาว โลโก้ชัดเจนราคาหลักหมื่นล้าน ล้อหมุนช้าๆหยุดตรงหน้าบ้านพอดี หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้น มือเย็นเฉียบเหงื่อซึมตามฝ่ามือ เขาถอยหลังช้าๆสายตายังจับจ้องไปที่รถคันนั้น เสียงประตูรถเปิดออกอย่างช้าๆ ขอบโลหะสะท้อนกับไฟถนน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ก๊อกก๊อกก๊อกเขากลืนน้ำลายลงคอรู้สึกฝืดจนหายใจติดขัด เงาร่างสูงโปร่งก้าวออกมาใบหน้ายังไม่ชัด แต่เสื้อผ้าหรูหราก็เพียงพอทำให้เลือดในกายเขาเย็นวาบทำไมรถแบบนี้ถึงมาจอดตรงบ้านเขา และใครกันที่กำลังก้าวตรงมาใกล้ขึ้นทุกที สามีชะงักค้างร่างกายเหมือนถูกตรึงเอาไว้ เขายืนตัวแข็งหูได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองดังตึกตัก ทุกก้าวที่เงาร่างนั้นเดินเข้ามาเสียงรองเท้าดังชัดเจนยิ่งขึ้น ไฟถนนส่องให้เห็นเสี้ยวหน้าคมคายและแววตาที่จับต้องมาโดยตรง สามีหายใจถี่ขึ้นไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว ประตูบ้านที่เขาลืมล็อกเหมือนกำลังจะกลายเป็นช่องทางอันตราย เสียงมือจับประตูดังแกรก หัวใจแทบหลุดออกมาจากอก เขารีบวิ่งไปปิดแต่สายเกินไป ประตูเปิดออกช้าๆพร้อมกับความเงียบที่น่ากลัว ร่างสูงโปร่งก้าวเข้ามากลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยเข้ามาปะทะจมูก สามีถอยหลังเรื่อยๆสะดุดขาเก้าอี้แทบล้ม แววตาของคนแปลกหน้าเย็นชาแต่เต็มไปด้วยอำนาจกดดัน คุณมาที่นี่ทำไมเสียงสามีสั่นเครือ ชายคนนั้นไม่ตอบเพียงยกยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นกลับทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว เงียบงันอยู่เพียงไม่กี่วินาทีแต่เหมือนเวลาหยุดนิ่ง สามีรู้สึกว่าร่างกายถูกจ้องมองจนไม่เหลือที่ซ่อน เขาพยายามรวบรวมความกล้าเดินถอยไปหยุดที่มุมห้อง ชายคนนั้นเดินตามมาอย่างไม่รีบร้อน สายตาคมกริบเหมือนเจาะทะลุถึงข้างในจิตใจ รถคันนั้นไม่ควรจะอยู่ตรงนี้เสียงสามีพูดแผ่วเบา แต่คู่สนทนายังคงยิ้ม เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นในลำคอ สามีตัวสั่นความกลัวคืบคลานไปทั่วทั้งห้อง ไฟในบ้านสลัวเงาของชายคนนั้นทอดยาวบนพื้น เหมือนเงามืดที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง สามีพยายามควานหามือถือแต่กลับวางทิ้งไว้ที่โต๊ะด้านหลัง เขาต้องเดินผ่านชายแปลกหน้าเพื่อจะหยิบมัน ไม่มีทางทำได้ กลิ่นน้ำหอมยังคงแรงขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกอึดอัด คุณรู้หรือเปล่าว่ารถคันนี้มาที่นี่เพื่ออะไร เสียงทุ้มต่ำถาม สามีตัวแข็งไม่กล้าตอบ เหงื่อไหลเป็นทางตามขมับหัวใจเต้นถี่เกินควบคุม ชายคนนั้นยื่นมือออกมาวางซองสีดำบนโต๊ะ เสียงซองกระแทกโต๊ะเบาๆแต่ดังสะท้อนในใจสามี เขามองซองนั้นด้วยความลังเล ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ใครคือชายคนนี้ ทำไมถึงขับรถราคามหาศาลมาหยุดตรงบ้านเขา และในซองนั้นมีอะไร สามีค่อยๆก้าวไปใกล้ด้วยความระแวดระวัง ชายคนนั้นไม่ขยับเพียงยืนมองด้วยรอยยิ้มลึกลับ เมื่อปลายนิ้วแตะซองสีดำความเย็นวาบแล่นไปทั่วทั้งแขน เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรัว เขาค่อยๆดึงซองออกมาเปิด ภายในมีเอกสารหนาหลายแผ่น กระดาษขาวสะท้อนแสงไฟ สายตาเขาสั่นไหวเมื่ออ่านข้อความบรรทัดแรก ชื่อของเขาเองปรากฏเด่นชัดบนหัวเอกสาร ขาแทบหมดแรง เขาเงยหน้ามองชายคนนั้นอีกครั้ง คุณต้องการอะไรจากผมเสียงเขาแทบไม่ออกจากปาก ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว ร่างสูงบดบังเงาไฟจนทั้งห้องมืดครึ้ม สิ่งที่ฉันต้องการ คุณไม่มีทางปฏิเสธได้เสียงนั้นเย็นเฉียบ สามีตัวสั่นหนักขึ้น บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกกดทับจนหายใจไม่ออก เขาก้าวถอยหลังชนผนัง ไม่มีทางหนีอีกต่อไป เอกสารในมือสั่นไหว ตัวหนังสือพร่ามัวด้วยเหงื่อที่หยดลงไปบนกระดาษ นี่มันหมายความว่าอะไรเขาถามเสียงสั่น ชายคนนั้นยื่นหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมเข้มข้นปะทะจนแทบสำลัก ทุกอย่างเริ่มต้นจากคืนนี้ เสียงคำพูดนั้นก้องในหู สามีตัวแข็งราวกับถูกตรึง สมองเต็มไปด้วยความสับสน เอกสารยังอยู่ในมือ แต่คำตอบกลับยิ่งคลุมเครือ เขามองไปที่รถหรูคันนั้นที่จอดอยู่หน้าบ้าน ไฟท้ายยังส่องแสงสีแดงเรืองรอง เหมือนแววตาของสัตว์ร้ายที่เฝ้ารอเหยื่อ ลมหายใจเขาขาดห่วง เสียงหัวใจดังก้องเหมือนระฆังเตือนภัย ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้า เงียบแต่กดดัน ราวกับกำลังรอให้เขาตัดสินใจบางสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต สามีมองเอกสารในมืออีกครั้ง ตัวหนังสือยาวเหยียดอ่านไม่ออกชัดเพราะสายตาสั่นไหว เขาพยายามรวบรวมสมาธิ แต่ยิ่งมองยิ่งรู้สึกเหมือนตัวอักษรเต้นวนไปมา ชายแปลกหน้ายังคงจ้องเขาไม่กระพริบตา ความเงียบกดทับหนักกว่าเสียงใดๆ ผมไม่เข้าใจสามีเอ่ยเสียงเบา ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้าหนังขัดมันกระทบพื้นเป็นเสียงสั้นๆ คุณจะเข้าใจเร็วๆนี้ คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่แฝงพลังบีบคั้น สามีหายใจถี่ขึ้นเหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง เขาถอยไปอีกก้าวแต่หลังติดผนังแล้ว ไม่มีที่หนีอีกต่อไป สายตาเหลือบไปยังหน้าต่างที่เปิดแง้ม ม่านพริ้วเบาๆตามลม แสงไฟถนนลอดเข้ามาทำให้เห็นภาพรถหรูคันนั้นชัดเจน โลหะดำเงาวับเหมือนกำลังสะท้อนเงาของเขาเอง คุณเป็นใครกันแน่ เสียงเขาสั่นแต่ก็พยายามถามออกมา ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะต่ำและเย็นเยียบ ชื่อของฉันไม่สำคัญหรอก สามีต้องไปที่ซองเอกสารในมือ เขาเปิดหน้าถัดไป ภาพถ่ายหลายใบร่วงออกมา ตกกระจายเต็มพื้น ดวงตาเบิกกว้าง ในภาพคือเขาเอง ถ่ายในมุมต่างๆ บางภาพถ่ายตอนอยู่ที่ทำงาน บางภาพถ่ายตอนเดินเข้าบ้าน แม้แต่ภาพที่เขาคิดว่าไม่มีใครมองเห็น ภาพที่เขานั่งเหม่ออยู่ในห้องนอน เขาช็อกจนร่างชา นี่มัน เสียงหลุดจากปากโดยไม่รู้ตัว ชายคนนั้นยื่นมือหยิบภาพหนึ่งขึ้นมา พลิกเบาๆและส่งยิ้มลึกลับ เราเฝ้ามองคุณมานานแล้ว คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ สามีหอบหายใจแรง ขามันสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เขาทรุดลงนั่งกับพื้น กระดาษและภาพถ่ายเกลื่อนรอบตัว สายตาเหลือบไปเห็นอีกใบหนึ่ง ภาพภรรยาของเขากำลังเดินออกจากห้างสรรพสินค้า ข้างๆมีเงาของชายแปลกหน้าอีกคน เขารู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อนกลับ มือเย็นเฉียบจนชา คุณต้องการอะไรกันแน่ เสียงถามนั้นแหบพร่าแทบไม่ได้ยิน ชายคนนั้นโน้มตัวลงมาใกล้ สายตาคมกริบเหมือนกรีดลึกเข้าไปในใจ สิ่งที่ฉันต้องการ คุณกำลังถืออยู่ในมือแล้ว สามีเหลือบมองเอกสารอีกครั้ง ทุกหน้ามีลายเซ็นรอให้เขาเขียนชื่อกำกับ แต่ไม่มีการอธิบายไม่มีคำชี้แจง แค่บรรทัดเดียวบนหน้าสุดท้าย เมื่อเซ็นทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เขาถอยหลังชนผนังอีกครั้ง หัวใจเต้นรัวจนหูอื้อ ถ้าผมไม่เซ็นละ ชายคนนั้นเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะหัวเราะในลำคออีกครั้ง สายตาเหลือบไปที่ภาพถ่ายของภรรยา แล้วเกื้อมมือหยิบมันขึ้นมา เขาใช้ปลายนิ้วแตะเบาๆบนใบหน้าในภาพ แล้วเงยหน้าขึ้นมามองตรงๆ รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นอีกครั้ง สามีรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางอก เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงหัวใจดังไม่เป็นจังหวะ คุณกำลังจะเลือก ชายคนนั้นเอ่ยเบาๆ ระหว่างสิ่งที่คุณรักที่สุดกับอิสระของคุณเอง คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัว เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ภาพภรรยายังอยู่ในมือชายคนนั้น ขณะที่รถหรูคันดำยังจอดรออยู่นอกบ้าน ไฟท้ายยังคงสว่างวาบ เหมือนสัญญาณเตือนว่าเวลาเหลือน้อยลงทุกที สามีหอบหายใจแรงกว่าเดิม เขาเงยหน้ามองชายคนนั้นอีกครั้ง ตาเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่น แต่ก็เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ สามีตัวสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เสียงหัวใจดังรัวเหมือนกลองศึกในอก เขามองเอกสารที่อยู่ในมืออีกครั้ง บรรทัดสุดท้ายยังคงปรากฏชัด เมื่อเซ็นทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เขาไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร แต่ในดวงตาของชายแปลกหน้านั้น เต็มไปด้วยความมั่นใจและเยือกเย็น ผมไม่มีวันเซ็นอะไรที่ไม่รู้ความจริง เสียงสามีแผ่วเบาแต่ชัดเจน ชายคนนั้นหัวเราะในลำคออีกครั้ง เสียงหัวเราะดังสะท้อนก้องในห้องเงียบ คุณคิดว่ามีสิทธิปฏิเสธหรือ สามีหายใจติดขัดเหงื่อไหลเต็มใบหน้า เขาพยายามยืนขึ้นแม้ขาสั่นไหว สายตาเหลือบไปที่หน้าต่าง ความคิดเดียวที่แล่นเข้ามาคืนนี้ แต่ยังไม่ทันได้ก้าวไปไหน ชายคนนั้นก้าวเข้ามาขวางไว้ ร่างสูงใหญ่บดบังแสงไฟจนมืดครึ้ม เงาของเขาทาบทับลงบนร่างสามี เหมือนนักล่าที่จ้องเหยื่ออย่างแน่วแน่ คุณต้องเซ็นเสียงทุ้มต่ำเย็นเยียบ สามีสั่นศีรษะดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ไม่ ผมจะไม่ทำ ชายคนนั้นก้มลงช้าๆ สายตาเย็นเฉียบใกล้ใบหน้าเพียงคืบ งั้นคุณคงไม่ห่วงเธอสินะ มือหงายกับภาพถ่ายภรรยาขึ้นมาโชว์ สามีตาเบิกกว้าง เลือดไหลเวียนจนร่างชา อย่าแตะต้องเธอเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงอ้อนวอน ชายคนนั้นยิ้มมุมปาก นั้นจงทำในสิ่งที่ควรทำ สามีก้มมองเอกสารในมืออีกครั้ง ปลายนิ้วเย็นเฉียบจนกระดาษสั่นไหว เขาไม่เข้าใจเลยว่ามันคือสัญญาแบบไหน แต่ความกลัวที่กำลังกัดกินหัวใจ บีบให้เขาแทบหมดแรงจะคิด เสียงเครื่องยนต์รถหรูยังดังเบาๆนอกบ้าน เหมือนสัตว์ร้ายที่จ้องเฝ้าอยู่ไม่ไกล บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทุกลมหายใจหนักอึ้ง ถ้าผมเซ็นแล้วทุกอย่างจะปลอดภัยจริงหรือ เสียงสามีถามอย่างสิ้นหวัง ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง คุณจะรู้คำตอบหลังจากนั้น ไม่มีคำยืนยันไม่มีความแน่นอน แต่สายตาที่เต็มไปด้วยอำนาจนั้นทำให้เขาแทบไร้ทางเลือก เขาค่อยๆยกปากกาในซองขึ้นมา ปลายปากกาสะท้อนกับแสงไฟสลัว มือสั่นไหวจนเกือบหล่น ชายคนนั้นยืนนิ่งมองด้วยแววตาเฝ้ารอ เหมือนผู้พิพากษาที่รอคำตัดสิน สามีกัดฟันแน่น น้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว หัวใจสับสนจนแทบระเบิด เขาก้มลงมองเอกสารอีกครั้ง บรรทัดว่างสำหรับลายเซ็น ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความกดดันมหาศาล เสียงเครื่องยนต์นอกบ้านดังขึ้นเล็กน้อย เหมือนเร่งเตือนให้ตัดสินใจเร็วขึ้น สามีตัวเกรงปลายปากกาแตะลงบนกระดาษ รอยขีดแรกเริ่มปรากฏ ทันใดนั้นไฟในบ้านก็กระพริบดับวูบ ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงหายใจแรงๆของทั้งคู่ก้องสะท้อน ความเงียบหนาหนักยิ่งกว่าเดิม สามีหยุดมือทันที ปากกาหล่นกระแทกพื้น เสียงดังแกรกก้องในความมืด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เสียงเขาแทบขาดห้วง ชายคนนั้นยังคงยืนนิ่ง แต่ในเงามืดรอยยิ้มกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เหมือนกำลังรอคอยบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สามีนั่งนิ่งในความมืด เสียงหายใจตัวเองดังก้องราวกับอยู่ในห้องว่างเปล่า เขาพยายามเพ่งสายตาแต่ไม่เห็นสิ่งใด แสงจากไฟถนนเล็ดลอดผ่านม่านบางๆ พอให้เห็นเงาร่างสูงโปร่งที่ยังยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มในความมืดทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ นี่ คุณทำอะไร เสียงสามีสั่นเครือ ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนชัด สามีรีบถอยหนีมือควานหาสิ่งใดเพื่อป้องกันตัว ปลายนิ้วแตะเก้าอี้ไม้ใกล้ๆ เขายกมันขึ้นมากำแน่น อย่าเข้ามา เสียงตะโกนดังสะท้อน ชายคนนั้นหยุดยืน เงาร่างสูงตระหง่านนิ่งราวกับรูปปั้น ความเงียบยิ่งทำให้ความกลัวกัดกิน แล้วทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์รถหรูนอกบ้านดังสนั่น เหมือนเร่งเครื่องอย่างจงใจ สามีสะดุ้งหัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก เขาหันไปมองหน้าต่าง ไฟท้ายรถสีแดงกระพริบวาบขึ้น เหมือนดวงตาที่กำลังจ้องมอง ชายคนนั้นพูดขึ้นเบาๆ เวลาของคุณกำลังจะหมดลง คำพูดนั้นก้องสะท้อนเหมือนเสียงประกาศพิพากษา สามีรู้สึกขนลุกซู่ทั่วสรรพาง เขากำเก้าอี้แน่นขึ้น แต่ร่างกายกลับอ่อนแรง คุณต้องการอะไรจากผมจริงๆกันแน่ เสียงเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชายคนนั้นก้าวช้าๆเข้าใกล้ แสงจากไฟถนนส่องให้เห็นดวงตาคมกริบ เย็นชาเหมือนคมมีด สิ่งที่ฉันต้องการคือการตัดสินใจของคุณ สามีกลืนน้ำลายยากเย็น เหงื่อไหลชุ่มเต็มแผ่นหลัง เขามองเอกสารที่ตกกระจายเต็มพื้น ตัวหนังสือพร่ามัวในสายตา แต่ทุกหน้ากลับเหมือนเรียกร้องให้เขาเซ็นชื่อ ถ้าผมไม่เซ็น เสียงเขาแผ่วเบา ชายคนนั้นยิ้ม คุณก็จะสูญเสียทุกสิ่ง โดยเริ่มจากเธอ เขายกภาพถ่ายภรรยาขึ้นมาให้เห็นชัด สามีตัวสั่นใจแทบหยุดเต้น ภาพนั้นคือภรรยาในรอยยิ้มที่เขารู้จักดี แต่ตอนนี้รอยยิ้มนั้นกลับกลายเป็นภัยคุกคาม ไม่ อย่าทำอะไรเธอ เสียงสามีดังสะท้อนอย่างสิ้นหวัง ชายคนนั้นยังคงนิ่ง เพียงก้าวถอยหลังช้าๆ แล้วชี้ไปที่เอกสารบนพื้น สัญญาณชัดเจนเกินกว่าจะตีความผิด สามีค่อยๆทรุดลงคุกเข่า มือสั่นจนแทบคว้าเอกสารไม่อยู่ เขาหยิบขึ้นมาพลิกดูอีกครั้ง บรรทัดสุดท้ายยังคงรอคอย ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบบีบเข้ามาหาตัว เสียงเครื่องยนต์ยังคงคำรามต่ำๆนอกบ้าน เหมือนจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว มือเขาเอื้อมไปคว้าปากกาอีกครั้ง เสียงโลหะขูดกับพื้นเบาๆ เขากำมันแน่น หยดเหงื่อร่วงลงกระดาษ สามีหายใจแรง เขายกปากกาขึ้นเหนือเส้นว่าง เงาร่างชายคนนั้นโน้มเข้ามาใกล้ เสียงหัวใจดังรัวราวกับจะฉีกอก ปากกาแตะลงบนกระดาษช้าๆ ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูบ้านก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อกสามีสะดุ้งสุดตัว ชายคนนั้นชะงักหันไปทางประตู บรรยากาศเงียบงันอีกครั้ง เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้หนักและถี่กว่าเดิม สามีตัวสั่นไม่กล้าขยับ ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ใคร กำลังเคาะประตูในเวลานี้ และพวกเขามาเพื่ออะไร เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่อง ก๊อกก๊อกก๊อกแรงขึ้นเหมือนคนใจร้อนรอไม่ได้ สามีหายใจติดขัดสายตาเหลือบไปทางชายแปลกหน้า แต่ชายคนนั้นกลับยืนนิ่งสายตาจับจ้องที่ประตู เงียบงันเหมือนรูปปั้น สามีรู้สึกขนลุกไปทั้งร่าง ใครกัน ใครอยู่ข้างนอกเขาพึมพำเบาๆ ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงเคาะที่ดังขึ้นอีก พร้อมเสียงเหมือนฝ่ามือกดกับบานประตู แกรแกรสามีถอยหลังจนชนกับผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขาเหลือบไปเห็นมือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ แสงหน้าจอสว่างขึ้นเอง เหมือนมีใครกดเปิด ตัวเลขเวลาเรืองแสง 0 นาฬิกา ดึกสงัดที่สุดของคืน สามีตัวแข็งชา เสียงเคาะประตูหยุดลงกระทันหัน เงียบจนหูอื้อ เขากลืนน้ำลายยากเย็น แล้วทันใดนั้น เสียงประตูถูกผลักแรง ปึ้ง ทั้งบ้านสั่นสะเทือน บานประตูเปิดออกเล็กน้อย ช่องว่างมืดสนิท ลมเย็นวาบพัดเข้ามา ม่านปลิวแรง สามีตัวสั่นขนลุกซู่ ชายแปลกหน้ายิ้มมุมปาก เวลาของคุณ เริ่มต้นแล้ว เสียงทุ้มต่ำก้องสะท้อนในอก สามีแทบไม่เข้าใจ แต่ความกลัวบีบคั้นจนแทบขาดใจ เขาก้มมองเอกสารในมืออีกครั้ง ตัวอักษรที่เคยมืดมัวกลับชัดเจนขึ้น เหมือนมีแสงส่องออกมาจากกระดาษ บรรทัดสุดท้ายว่างเปล่า แต่คราวนี้มีหมึกสีแดงไหลซึมขึ้นมาเอง เหมือนเลือดที่ซึมทะลุออกจากกระดาษ สามีเบิกตากว้างมือสั่นจนเกือบปล่อยหลุด นี่ มันไม่ใช่เรื่องจริงเขาพูดกับตัวเอง ชายแปลกหน้ายังคงนิ่งยืนเฝ้ามอง รอยยิ้มเย็นเยียบไม่เคยหายไปจากใบหน้า เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากหน้าประตู ตึก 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 ช้าแต่มั่นคงก้าวเข้ามาทีละก้าว สามีตัวสั่นเหงื่อไหลเต็มขมับ เขาอยากวิ่งหนีแต่ขากลับไร้แรง ในหัวมีเพียงเสียงก้อง เมื่อเซ็นทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เงาร่างบางส่วนโผล่พ้นกรอบประตู เงายาวทอดเข้ามาในห้อง สามีหอบหายใจแรงเหมือนคนกำลังจมน้ำ เขาหันมองชายแปลกหน้าอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็น คือร่างของชายคนนั้นค่อยๆจางหายไป เหมือนเงาที่ถูกกลืนเข้าสู่ความมืด เหลือไว้เพียงรอยยิ้มที่ลอยค้างในอากาศ สามีแทบช็อก เขาเผลอปล่อยเอกสารตกพื้น กระดาษกระจายไปทั่ว หมึกสีแดงยังคงไหลซึมไม่หยุด ฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามา ใครบางคนกำลังจะก้าวเข้ามาเต็มตัว และสามีไม่รู้เลยว่า สิ่งที่จะเห็นต่อจากนี้ คือมนุษย์ หรือสิ่งอื่นที่ไม่ควรมีอยู่จริง เงาที่ทอดยาวบนพื้นขยับเข้ามาใกล้ขึ้น สามีตัวแข็งรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด เสียงฝีเท้าหนักแน่นช้าๆแต่มั่นคง ตึก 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 ทุกก้าวก้องสะท้อนในใจเหมือนระฆังบอกภัย เขาพยายามเพ่งมองแต่สายตาพร่ามัวเพราะความกลัว บานประตูเปิดออกกว้างขึ้นเอง เสียงบานพับดังเอียดอาดชวนขนลุก ลมเย็นกราดเข้ามาปะทะจนสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ในเงามืดปรากฏร่างสูงใหญ่ ไม่ใช่ชายคนเดิม แต่เป็นใครบางคนที่ไม่คุ้นเคย ผิวหน้าถูกบดบังด้วยความมืดมิด มองเห็นเพียงดวงตาสีแดงเรืองวาว เหมือนถ่านไฟที่ลุกโชนในความมืด สามีหายใจแรงใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เขาพยายามถอยหนีแต่ชนเข้ากับผนัง ไม่มีทางหนีอีกแล้ว เอกสารกระจัดกระจายเต็มพื้น หมึกสีแดงยังคงซึมเปื้อน ร่างประหลาดก้าวเข้ามา กลิ่นเหม็นไม่คลุ้งฟุ้งในอากาศ เหมือนเหล็กถูกเผาจนแดงฉาน สามีแทบจะสำลัก คุณ คือใคร เสียงเขาสั่นพร่า ร่างนั้นไม่ตอบ เพียงยื่นมือออกมา นิ้วยาวเรียวแต่ดำคล้ำเหมือนเถ้าถ่าน เล็บแหลมโค้งสะท้อนแสงไฟถนน เสียงเล็บขูดกับประตูดังแกรก สามีขนลุกซู่น้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว หัวใจเหมือนถูกบีบรัดจนหายใจแทบไม่ออก อย่าเข้ามาได้โปรด เขาอ้อนวอนเสียงสั่น แต่ร่างนั้นกลับก้าวเข้ามาอีก ดวงตาแดงฉานจับต้องเขาไม่กระพริบ เหมือนเหยื่อที่ถูกกำหนดไว้แล้ว สามีหันไปมองโต๊ะ มือถือยังคงสว่างวาบ หน้าจอกระพริบตัวเลขซ้ำไปมา 0 นาฬิกา 0 นาฬิกา 0 นาฬิกา เหมือนเวลาหยุดเดิน เขาพยายามวิ่งไปคว้ามือถือ แต่พื้นลื่นด้วยหมึกสีแดง ร่างล้มกระแทกลงเต็มแรง เสียงดังสนั่น เขารีบเงยหน้าขึ้น ร่างสูงนั้นยืนอยู่ตรงหน้าแล้ว ใกล้จนแทบสัมผัสได้ ดวงตาสีแดงลุกโชน เปล่งประกายเหมือนไฟนรก ลมหายใจร้อนจัดพุ่งออกมา กลิ่นไหม้แรงขึ้นจนแทบขาดใจ สามีถอยหนีไม่ได้ ตัวติดกับผนังอีกครั้ง มือของร่างประหลาดยื่นมาช้าๆ เล็บแหลมเฉียดผิวหน้า ความเย็นและร้อนผสานกันจนชาไปทั้งร่าง ไม่เขาพึมพำเสียงสั่น ดวงตาแดงฉานคู่นั้นกระพริบวาบ พร้อมเสียงกระซิบดังแผ่วเบา เสียงนั้นเย็นเยียบแต่ก้องชัดในหัว เหมือนมีใครนับพันคนพูดพร้อมกัน สามีแทบล้มทั้งยืน เขามองไปที่เอกสารบนพื้น แสงแดงวาบขึ้นจากตัวอักษร บรรทัดสุดท้ายยังคงรอคอย เหมือนมีแรงมองดึงดูดให้เขาต้องทำ มือเขาสั่นสะท้านแต่หัวใจกลับถูกบังคับ ร่างประหลาดยืนเฝ้าอยู่เหนือหัว เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่อง เซ็นเดี๋ยวนี้ ความมืดเริ่มปกคลุมทั่วทั้งห้อง แม้แต่แสงไฟถนนก็ดับหายไป เหลือเพียงดวงตาแดงฉานสองดวง และเอกสารที่เปล่งแสงแดงสว่างอยู่ตรงพื้น สามีรู้สึกว่าเลือดในกายกำลังเดือดพล่าน เหมือนมีใครกรีดบาดหัวใจจากภายใน เขาหอบหายใจแรง หยดน้ำตาไหลอาบแก้ม มือค่อยๆเอื้อมไปหยิบปากกาอีกครั้ง ปลายปากกาสั่นระริกเหนือกระดาษ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจที่ดังรัว และเสียงกระซิบเย็นเยียบที่ยังคงก้องอยู่เซ็นแล้วทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ปากกาค่อยๆขีดลากบนเอกสาร เสียงครืด ครืด ดังสะท้อนก้องในห้องมืด ทุกเส้นที่ลากราวกับขีดลงไปบนหัวใจของเขาเอง เมื่อหมึกแดงหยดสุดท้ายปิดบรรทัด เงามืดทั้งหมดก็หยุดนิ่ง บรรยากาศรอบกายเงียบสงัดลงอย่างประหลาด ร่างสูงใหญ่ที่มีดวงตาแดงฉานคู่นั้น ค่อยๆถอยหายเข้าไปในความมืด พร้อมเสียงหัวเราะต่ำๆที่ก้องสะท้อน สัญญาได้เสร็จสิ้นแล้ว ทันใดนั้นแสงไฟถนนด้านนอกกลับสว่างขึ้นอีกครั้ง ห้องที่มืดมิดกลับคืนสู่ความเงียบปกติ แต่บนพื้นยังคงมีเอกสารแผ่นนั้นวางอยู่ หมึกแดงที่ซึมกระจายกลายเป็นตัวอักษรที่อ่านไม่ได้ เหมือนเป็นภาษาโบราณที่มนุษย์ไม่ควรเข้าใจ สามีนั่งแน่นิ่งหายใจหอบรุนแรง เหงื่อเย็นไหลพรากทั่วร่าง เขาเงยหน้าขึ้นไปมองรอบห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่ในใจกลับรู้แน่ชัดว่ามันยังไม่ไปไหน เสียงกระซิบเบาบางยังคงก้องในหัว ราวกับคำเตือนจากนรก ทุกการเลือกมีราคาที่ต้องจ่าย เขาหันไปมองกระจกเงาข้างผนัง ภาพสะท้อนไม่ใช่ใบหน้าของเขาอีกต่อไป เป็นใบหน้าที่ซีดเซียวดวงตาแดงฉานเหมือนร่างประหลาดเมื่อครู่ สามีตัวสั่นเทิ้มรีบหลับตาแน่นแต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว สัญญาถูกผูกไว้ตลอดกาล